สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นชุด ห้าสิบเก้าชักสามนะครับ ใส่กับรถ มีโอ ฟีโน่ นูโวนะครับ แล้วก็ นูโว เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า คาบูนะครับ ชุดนี้นะครับลูกค้าสั่งมาจะเป็นเสื้อฝานะครับ มีข้อเหวี่ยงแล้วก็มีพวก คอลีดนะครับ ส่วนคาบูแล้วก็ชุดข้างลูกค้าจะไป ไล่เองนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันในชุดนะครับ เสื้อสูบนะครับ เป็นเสื้อสูบใหม่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตีปอก หกสิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับ วางเรียบร้อยนะครับ สามารถใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ ลูกสูบนะครับ ขนาด ห้าสิบเก้า มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ แปลงกระโปรงให้เรียบร้อยครับผม จะมีสลักมีกิ๊บล็อกนะครับ มีบูทแปลงสลักปลายก้านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสปริงวาล์วแต่งนะครับ อันนี้ใช้ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องซ้อนแบบ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ฝาสูบนะครับ ผมวาล์วเรียบร้อยนะครับ เกลียวหัวเทียนยาวมีเนียมนะครับ เคแลนเปิดพอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ แคมชาร์ปแต่งนะครับ ตรงสเปคนะครับหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับลูกปืนนะครับ อันนี้ผมอัดให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนแคมตัวในนะครับ หนึ่งตัวนะครับ เป็นของใหม่นะครับ หัวเทียนโซนิกนะครับ ตัวยาวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นซีลก้านวาล์วนะครับ แท้นะครับสองตัวนะครับ ปะเก็นชุดบนนะครับหนึ่งชุดนะครับ ปะเก็นตีนเสื้อนะครับปะเก็นฝาทองแดงครับผม แกนกระเดื่องแท้นะครับสองนะครับ บูทนะครับ เสาเสื้ออีกสี่ตัวนะครับ เล็บม้านะครับสี่ตัวครับผม ช่วยเล็บม้านะครับอีกสองครับ ฝาปิดวาล์วบนนะครับ ใหม่ให้อีกสองครับผม มีกระเดื่องวาล์วให้อีกสองครับ คอรีดนะครับ แท้นะครับ ปะฐานแล้วก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ เป็นข้อเหวี่ยง ชักสาม ยืดถาวรนะครับ ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ก้านใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ก้านมือสองนะครับ ชุดนี้นะครับ ลองประเก็นกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ไม่ต้องลองประเก็นมีเนียมนะครับ แล้วก็ใส่กับแข้งเดิมๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องคว้านแข้งนะครับ เซตแบบใช้งานนะครับ ทั่วไป สามารถดันโลได้ครับผม อยู่ที่ลูกค้าจะไปไล่ชุดชุดข้างกันเองเลยนะครับ เซตนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใด ท่านใดอยากจัดเซตเอง มีงบเท่าไหร่ก็ลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ เรามีทุกราคานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเออ เรามีงบเท่านี้จะไหวหรือเปล่า ลองทักมาสอบถามได้ครับ ครับผมถ้าสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ เพจ Facebook นะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับผม